ปาติโท what is that คนที่คุณรู้ดีว่าคนนี้คือใคร น้องโคโรเนะกลายเป็น Evil God ไปซะละ บูชาสาธุ99โอ้ย เสียง จะล่าแบ้ สวัสดีครับ อะไรอ่ะ ข้อกฎบัญญัติของโคโรเนะ ข้อที่แรกอะไร ข้อแรก โกนศีรษะของคุณ ข้อที่สอง จะไม่หยุดยิ้ม ข้อที่สาม ทรงประทานนิ้วของพระองค์แก่ข้าพเจ้า ข้อที่สี่ จะไม่มีช่องทางช่องอื่นใดนอกจากช่องทางของเรา คืออะไร เราต้องประทานนิ้วให้กับโคโรเนะเหรอ ศาสนาน้องโคโรเนะ อีหยังก่อ อันนี้เดินเหมือนกันไหมเนี่ย ในที่สุด ก็หลุดพ้นจากไอเทสบ้าๆบอๆนั่นสักที แทบจะรอไม่ไหวแล้ว ที่จะกลับไปดู VTuber ตอนถึงบ้าน นี่ ไอ้หนุ่มมาแอบดูแอดเทียด้วยปะเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับฟู่ ตัวเราเป็นแค่เหมือนแบบเด็กมัธยม โคโลเนะ อะไรเหมือนร้านของกินเลย ฟู้ด เอาอีกแล้วแอดเทียหิวอีกแล้ว เอาจริงนะแอดเป็นคนแบบบางทีชอบกินดึกอะ แบบบางทีตีสี่ก็สั่งอะไรมากินเงี้ยแบบ เวลาเล่นวาโลอะไรเงี้ยเนาะเขาเรียกอรรถรส อ๋อเห็นเป็นมืออยู่ข้างบน เนี่ย ไม่ใช่ ประกาศ น้องโคโลเนะ อ๋อเดินสิ หา อ๋อแอสเซียไม่ชินเลย นี่มันอิกุ อินุกามิโคโรเนะนี่ ขนลุกชะมัดทำไมมีแค่หัวเลยเนี่ย แปลกแฮะ แอสเซียต้องขอโทษในเสียงตอนนี้ด้วยเพราะว่าเมื่อวานแอสเซียแบบใช้เสียงอุ้ย ใช้เสียงได้เต็มร้อยมากเมื่อวาน ลัทธิ เนี่ยเดี๋ยวแอสเทียจะทำเกมเป็นของตัวเองแล้วก็เอาหัวมาแปะเงี้ย แบบโดนเอาแบบหัวแอสเทียไล่ ลัทธิบูชาโคโลเนะ จบ วันแรกผ่านไปยังไม่มีอะไร เฮ้ What วันต่อไป ไอ้หนุ่มนี่น่าจะ เสียนิ้วมือแล้วล่ะแอเทียดูทรงแล้วโดนแน่ แกไม่รอดแน่ เดินต่อจ้า เมื่อคืนนั่งดู stream ทั้งคืนเลย ดู stream จนดึกดื่นเลย มันทำให้ฉันอดนอนเลยฮะ โอ๊ย อุ๊ยนึกถึงเรื่องไอ้นี่เลย อะไรนะ ยามิชิไบอ่ะ ทุกคนเคยดูว่าที่มันจะเป็นการ์ตูนแนวกระดาษอะที่เราจำได้เลยเวอร์ชั่นแรกอะ ภาคแรกมันจะมีคนที่ยืนอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอะไรซัมไบซัมไบอะไรสักอย่างอะ ตอนขากลับที่พระเอกกลับอะแบบซัมไบซัมไบ น่ากลัวนะทุกคนไปดูนะยามิชิไบอะ เว้ย คลินิกเหรอ ดูแต่วันพีซ ต้องดูเรื่องนี้ต้องไปดูยามิชิไบใช่ไหมเคยเนี่ยสนุกสนุกมาก แต่เชรู้สึกว่าซีซั่นแรกอะเขาทำออกมาดีมากเลยนะหลังๆเอสเชรู้สึกแบบมัน สำหรับ opinion แอสเทียคือมันยังไม่ค่อยได้ enjoy อะไรขนาดนั้นเท่าไหร่ หัวเหรอ หัวหรืออะไร ไอ้ข้างหลังน่ะ เดินสไลด์มาเลย เรามันก็แค่ไอ้หนุ่ม โอ้ รู้แม่ฉันยังไม่ได้ดู Korone stream เลยเมื่อวาน 555บวกแหมก็มี ผู้หญิง VTuber มากมายนี่นะฉันดูแค่คนเดียวไม่ได้หรอโอ๊ย สงสัยจังเลยว่าวันนี้ฉันจะดูใคร stream ดีไอหนุ่ม ข้างหลังหนุ่มอะ ข้างหลังอะไอหนุ่มเห็นไหมนะ โอ้ย เสียงมันซาบซ่านจริงๆเสียงดังไปไหมอะ โอ้ย โดนมองตามปะ โคโรเนกลายเป็นตัวอะไรไปแล้วเนี่ยน่ากลัวจัง เสียงฝั่งแอเทียดังนะ ปรับให้ก่อน ปรับให้เบาลงก่อน กลัวทุกคนเสียงดังตกใจ อ่ะสักประมาณนี้ละกัน เดี๋ยวมันจะดังเกิน เกมนี้มันก็จะเซอร์ไพรส์หน่อย อุ้ย เบาเหรอ อ่ะเดี๋ยวจะได้เร่งเสียงให้ อ่ะประมาณนี้ ใช่ VTube จ้องจะเล่นคุณแอสเทียก็จ้องจะเล่นคุณด้วย แอสเทียไม่อยากเปิดดังเดี๋ยวทุกคน หนวกหูเสียงเกมมันดัง กลัวดังเกินแล้วแบบ มันจะสู้เสียงแอสเทียไม่ได้อะเพราะวันนี้แอสเทียพูดเสียงดังไม่ได้ เจ็บคอ วันถัดมา ไอ้หนุ่มนี่ไม่มีเซนส์ในการเจอผีเลยเราไม่ขนลุกมั้งเหรอ ตอนนี้สภาพยังปกติอยู่ไหมเนี่ย background เนี่ย ไปหนุ่มกลับบ้าน <coughs> หืม นี่ ฉันรู้สึกไปเองหรือเปล่าหรือว่า กำลังมีคนจ้องมองฉันอยู่เนี่ย ไม่มีหรอกน้อง โอ้ my goodness ฮัลโหล อุ๊ยตกใจ ฝนตกแล้วด้วย โอ้โหมันเหมือนในเกมอะไรนะเกมอะไรพิกแมนสักอย่างที่มันโตมาจากอาเหลืองๆอะ โอ้ มากันทั้งคณะ โคตรน่ากลัว แค่เดินซ้ายอย่างเดียวยังเจออะไรเซอร์ไพรส์ขนาดนี้ สวัสดีครับหมอโอ้ย สวัสดีครับหมอ ออกไปซะ ออกไปจากเมืองนี้ซะ ครับครับผมกำลังรีบไปแล้วครับ เอ่อ อุ้ย น่ากลัวจุง น่ากลัวนะแต่พอเห็นร้านอาหาร ใช่เจอแบบเนี้ยตกใจหน่อยเถอะโอ้โห ยิ้มสวยเชอะสไมลี่จัดเลย ไอ้หนุ่ม มันมีคนยืนอยู่บนตึกอะหนุ่ม ไอ้หนุ่มนิดนึง <laughs> ฮัลโหล นั่นน่ะน่ะไอ้หนุ่มถ้ามันจะขนาดเนี้ยกลับบ้านไปดูโคโลเนะเถอะ โอ้โห ลัทธิหัวเหม่ง มาหยุดอยู่ที่ตรงนี้อีกแหละ ฮะนี่มันอะไรเนี่ย โคโลเนะ โอ้โห หึ ฝนมันตกแปลกๆปะ หรือแอสเทียคิดไปเอง ฉันต้องไปดูโคโลเน stream เรียบร้อยไม่ยอมดูแต่แรกโอ้ย อุ้ยอุ้ยข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังมีน้อง เดี๋ยวนะช่วยปรับช่วยปรับ โคโลเด ไอ้หนุ่มรีบกลับไปดูเถอะสะกดจิตหรือเปล่าใช่100%ลัทธินี้ โดนโกนหัวแน่ ตอนแรกแอสเทียหลังจากที่โดนสะกดจิตอะตอนแรกแอสเทียนึกว่าเหมือนฝนนะ มันจาก มันจากล่างขึ้นบนนึกว่าคิดไปเองน่าจะคิดไปเองมั้ง ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่าแต่แอสเทียรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะ น่าคิดไปเองแหละ โดนสะกดจิตตามด้วยเลยเนี่ย โอ้โห จะล่าแบ้ โคโรเนสัมมนา จุดจุดจุด มีบางอย่าง แปลกๆไปหมดเลยฮะ แต่ฉันก็รู้สึกมีบางอย่างแปลกๆ เหมือนมีเหตุผลบางอย่าง ที่ฉันเองก็บอกไม่ได้ว่ามันคืออะไร โอ้ไอ้หนุ่ม เจอขนาดนี้ ไอ้หนุ่มเปลี่ยนทางกลับบ้านไหม ตกใจหมด ออกไป ออกไปจากเมืองนี้ โอ๊ย โอ๊ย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  ไม่เอียไม่ปัวเอีย หูจะตึงตายแล้วเนี่ย เป็นอิสระจากความกลัว และความกังวล เป็นอิสระจากความกลัวและความกังวลงั้นเหรอ อะไรคือ lobotomy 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 โอ้ย เป็น ศัลยกรรมสมองงั้นเหรอ ฮะ เฮ้ศัลยกรรมสมองงั้นเหรอ ใครจะไปอยากทำเล่า โดยเฉพาะเวลาที่มีคนดู stream ของ Korone เนี่ยนะ โดนล้างสมองแล้ว รอยยิ้มสุดอัศจรรย์ อุ๊ย ขอบคุณสำหรับ subscribe ครับ
มหาเวทมนต์กลัวผีโดเนทมา 20 บาท
ขอบคุณครับ
อย่ามาเล่นกับใจ
ใช่ อย่ามาเล่นกับใจ โอ้โห มีแต่ป้ายแปะเต็มไปหมด โอ้โห เรียบร้อย น้องโดนโกนหัวแน่ ท่านโคโลเนะ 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 ท่านโคโลเนะโอ้โหข้างหลังอะหนุ่ม อะไรอะ โอ้โห รอยยิ้มพิมพ์ใจของโคโลเนะ เดี๋ยวก่อน หอ ฮะเดี๋ยว ฉันมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้ยเหมือนเรื่องซอลเลยอะที่แบบใส่หน้ากากแล้วแบบปากอย่างเงี้ย เดี๋ยวแล้วไอ้คนพวกนี้มาจากตรงไหนเนี่ยมาจากที่ไหนเนี่ย นายชอบอินุกามิโคโลเนะบอ หา นายชอบอิกุนามิโกโลเนะบอ ไอ คนพวกนี้ต้องทำไงดีเนี่ย บอกไปเลยว่าชอบ <laughs> บังคับนี่หว่า ผมชอบโคโลเนะครับเออ ต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมไปเลย ใช่ใช่ใช่ครับชอบชอบครับชอบชอบมากเลยครับผมดู stream ทุกวันเลยครับ งั้นเหรองั้นเหรอ อ้าว หมอ เธอดูเหมาะมากเลยนะที่จะเข้ามาอยู่กับพวกเรา เอาล่ะเข้าไปได้แล้วล่ะอ๋อ โอ้ ใช่ตอนนี้ในหัวแอสเซก็มีแต่คำถามฮะหยุดนะ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว เหลือแต่หัว เฮ้ยขอบคุณครับ
โดเนทมา 20 บาท เหมือนเจอเกย์หน้าหลัง
<laughs> ใช่ เหมือนเจอหน้าเจอหลังทำอะไรไม่ได้อ๋อไอเดอะเฮกซ์เดย์แล้วทุกคน ไอหนุ่มนี่ไม่รอดแล้วล่ะ 100% ยังไงก็ไม่รอด ลาก่อนบายบาย สวัสดีลาก่อนบายบายแน่ ถ้าเป็นแอสเทียนะ วิ่ง วิ่งสับขาแรกเลย เกียร์ดีแล้ววิ่งรัวๆ ถูกมัด ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ขยับไม่ได้ ขยับเร็วน้อง ไอ้หนุ่ม โอ้โห น่ามีความสุขมาก เรียบร้อย เยิ้มเลยทีนี้ ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มของแอสเทีย โดนให้ถ่างตาถ่างปาก ตื่นแล้วเหรอ ฮะ หมอเหรอ เธอไม่ได้ออกจากเมืองใช่ไหมล่ะ เอ๊ะ นิ้วหาย ใช้เวลาไม่นานหรอก อดทนไว้นิดนึงนะ หมอจะทำอะไรผม หมอจะทำอะไรผม หมอจะทิ้งผมเหรอ เป็นอะไรไป ก็ นายเองก็อยากทำแบบนั้นเหมือนกันใช่ไหมล่ะ ก็อยากออกไปเหมือนกันใช่ไหมล่ะจ๊ะ แต่ว่า นายไม่ได้รอดออกไปง่ายๆหรอกนะ เอาหมอ หมอ แต่ว่านายเองก็บอกว่านายชอบท่าน Korone นี่ โอ้โห ถ้านายได้ออกไป ท่าน Korone จะไม่ให้อภัยนายได้หรอกนะ ก็เลยต้องโดนอ้าปากเนี่ยนะ นายนอกใจเธอเพื่อไปดูวีทูบคนอื่น เพราะงั้น เธอไม่ให้อภัยนายหรอก แล้วก็คนอื่นๆทั้งหมดอะโดนล้างสมองไปแล้ว ศัลยกรรมสมองก็คือล้างสมองเนี่ยนะ ยกเว้นฉัน ที่เป็นหมอคนนี้ นี่ไง โดนศัลยกรรมสมอง ล้างสมองเรียบร้อย ปัดกวาดเช็ดถู โอ้ย อย่างแรก ฉันจะโกนผมนายก่อน คือถ้าเราแบบ อาย คือถ้าเราแกล้งเป็น ก็ไม่ได้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วก็โดนล้างสมองอยู่ดี น็อกน็อก โอ้โห อี แล้วหลังจากนั้น ฉันก็จะใส่หมวกนี้เพื่อบังคับให้นายยิ้มตลอดเวลา ทรมานทรกรรมเหลือเกิน เท่านี้ฉันก็จะทำการผ่าตัดสมองให้นาย อุ้ย แล้วนายก็จะเป็นโคโรเนซึกิที่สมบูรณ์แบบ หมออย่าทำผมผมนะ ไม่เอาหน้าเจ้าหนู อยู่นิ่งๆหน่อยเถอะ แค่ปล่อยให้ฉันได้ล้างสมองเธอโอเคไหม ไม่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  โคโรเนยิ้มแห่มาเลย ถ้าหากว่า นายไม่จบ ด้วยการล้างสมอง ฉันบอกเลยว่า โอ้ย ถ้าอย่างนั้นล้างสมองผมก็ได้ครับ หัวฉันจะโดนหั่นแน่เจ้าหนู ช่วยฉันก่อน อินุกามิโคโรเนะน่ะจะฆ่าฉันแน่ จะฆ่าฉันแน่ อ้าว ท่านโคโรเนะ ได้โปรด ขออภัยด้วย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เธอบ้าไปแล้วงั้นเหรอเนี่ย อะหยุดนะ หนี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 ได้ใช่ไหมหนีได้ใช่ไหม ช่วยด้วยหนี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  มันไม่ให้เอสเทลกดอะไรเลยอะ กดได้ไหมกดได้ไหมกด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  ทุกคนว่ามันจะรอดไหมทุกคนว่าไอ้หนุ่มคนนี้จะรอดไหม มีปุ่มวิ่งมีปุ่มอะไรไหม เออเอาวิ่งได้ ช่วยด้วย ไปเร็วหนุ่มหนุ่ม ไอ้หนุ่มเราทำได้ลิโพ ทันไหมเนี่ยโอ้ยลุ้นตาม ทางออกอยู่ใกล้ๆไอ้หนุ่ม นั่นมัน exit กดได้ไหม กดอะไรไม่ได้เลย อุ้ย อาจากเลยทีเดียว ทำไมถึงวิ่งหนีไปล่ะ เด็กไม่ดีที่เอาแต่ดูแต่ผู้หญิงคนอื่นน่ะ เราจะล้างสมองเธอเพื่อให้มาเป็นโคโรเนซึกิไง ไอเทียทำเสียงโคโรเนะไม่ได้จริงๆไอเทียเจ็บคอมาก ไม่ไหว นี่ จุดๆๆคิดจริงๆเหรอว่าจะหนีได้นะ ไปไม่รอดแล้ว เรียบร้อย อุ้ยโดนลากกลับ เออโดนปัดกวาดเช็ดถูเรียบร้อย ทุกคนแอสเทียสัญญาว่าจะไม่เป็นแบบนั้น แต่ว่าแอสเทียจะเข้าไปในฝัน ใช่ไม่น่ารอด แอสเทียจะเข้าไปในฝันทุกคนแทนไม่ต้องห่วง ยังไงเรียบร้อย อันนี้แอสเทียไม่ได้กดนะ ไม่ได้กดอะไรเลย เขาเดินของเขาเอง จบเรียบร้อย โดนล้างสมอง แตก แตกเป็นเสียงๆไม่แต่เสียงเพราะนะ เสียงเพลงเพราะอยู่นะ อ๋อ Pocket Sound มาทำด้วย โอเค จบ จบไปกับเกมนี้เรียบร้อย